สวัสดีครับ มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง มาฮอดบ้านก็หน้าบ่ทันล้าง ที่หนึ่งเขาเรียบร้อยแล้ว ตั้งหม้อเขาแล้วล่ะ มาฮอดบ้าน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละ เอาข้าวเย็นใส่ หวดก่อน กินได้อยู่กินได้อยู่เขา ออกจากห้องมาจากไต้หวันห้องอยู่ไต้หวันมาไปห้องมาสนามบิน เทาหยวน ไปฮอด กว่าไปส่งอินโดแล้วก็6 โมงครับ6 โมง6 โมงกว่าๆมันละ ก็จะได้เข้าไปหมอง ไทยอยู่ รถมันไปหับหลายหมอง บัดนี้ก็มา กว่าสิได้ขึ้นรถจาก เทาหยวน ขึ้นมา เนี่ย ขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิ จากเทาหยวนมาสุวรรณภูมิขึ้นอยู่เทาหยวนนั่น9 โมง 9 โมง 9 โมง 25มาฮอดสุวรรณภูมิก็ บ่ายโมงบ่ายโมงกว่านะครับ บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่งมันละ ก็มา ถ่ายอยู่สุวรรณภูมิอีกจนฮอด6 โมงแลง ก็ได้ขึ้นเครื่องมาเชียงราย เด็กน้อยเขาไปฮับพอดี นั่งรถมานี่ก็30กว่านาที เหยียบรถ120 120มา มาฮอดพี่ก็ว่าได้หลับไปนอนก็3-4 ทุ่มอาบน้ำ มาฮอดใจพอดีโอ้ยบ่ได้หลับไปนอนเนาะ มากินข้าว กินข้าวจนอิ่มบ่ได้นอน ล้างถ้วย มาล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างชาม โอ้หกขนาดเลย จะได้จัดไปหมดเลยก็ได้ เหล้าดองก็ยังมีอยู่ในสม ยังเหลืออยู่มีบ่ได้กิน โสมนี่ ต้องไปครับนี่8 ปี เฮ้ย ใส่บางช่วง4 ปี5 ปีนะครับช่วง5 ปีครับนี่ กับกระไส้ดำ ดองไว้เนี่ย ล้างถ้วยครับพี่น้อง ต่อ EP 2ครับ